นี่ก็จะมาให้ดูภาพตอนกลางคืนนะครับผม วันนี้ ว่านี่ผมไปบ้านพี่ใกล้ๆ บ้านมา แล้วกลับบ้านสภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้จะเจอขี้เมาอ่ะ เดินกลับบ้าน ตอนคืนก็จะเงียบๆ เหงาๆ หน่อย เงียบ เงียบจริง อันนี้ก็ให้สาวๆ ไปเที่ยวกันนะครับ ผมผู้ชายคนเดียวของที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ไป คลิปแบบเรียวๆ ไม่ต้องตัดกันเลย อันนี้ก็คลิปแค่แป๊บเดียว เดินกลับบ้านแป๊บเดียว แต่ไม่หนาว นี่ก็จะถึงบ้านแล้ว โอเค ก็จะมีวัยรุ่นเดินบ้างนะครับผม ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถึงบ้านกันเรียบร้อย โอเค ฟ้าจะประมาณนี้ เดี๋ยวอีกสักพักแสงเหนือก็จะมานะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะ แต่เขาว่ามากันแล้วนะ แต่ผมยังไม่เห็น โอเค เราก็ถึงบ้านแล้ว วันนี้ก็คลิปเรียวๆ กันไปนะครับผม ไม่มีอะไร ก็แค่เดินกลับบ้าน อยากให้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนแค่นั้นแหละนะครับ สำหรับใครอยากได้ให้ผมถ่ายตรงไหน ไปตรงไหน ตรวจสอบตรงไหนอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาว่างจะไปทำให้นะครับคลิป ก็ช่วงนี้ก็กำลังหาเวลาว่างไปถ่าย ถ่ายคลิปให้พ่ออยู่ เพราะว่าพ่ออยากเห็นตรงทะเลสาบที่ตอนนั้นมันเป็นน้ำแข็ง ว่าถ้า summer มันจะเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้พ่อดูเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นด้วย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe บ๊ายบาย